นักบินสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้พร้อมกันในเวลาเดียวจริงหรือเปล่า ผมบอกได้เลยครับว่าไม่จริงครับ มนุษย์เราไม่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ครับ แต่สิ่งที่นักบินทำได้คือการทำหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน ย้ำว่าเวลาเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ทำพร้อมกัน ต่างกันยังไงครับ สิ่งที่นักบินถูกฝึกอย่างหนึ่งครับ ก็คือการสลับทำหลาย ๆ สิ่งกลับไปกลับมาในเวลาเดียวกันได้อย่างถูกต้องและแม่นยำข้อสำคัญคือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าอะไรคืองานหลักของเรา งานหลักคือสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจมากที่สุด แล้วในระหว่างนั้นเมื่อมันมีอะไรแทรกเข้ามาครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราทำงานหลักได้ดี เราค่อยแบ่งความสนใจไปทำงานอย่างอื่นครับ แล้วค่อยกลับมาทำงานหลักของเราต่อ ยกตัวอย่างเช่น ในระหว่างที่เราบังคับเครื่องบินนั่งบินอยู่ครับ มีหอบังคับการบินพูดวิทยุคุยกับเรา เราจะสลับความสนใจไปพูดกับหอบังคับการบินครับ แล้วพอพูดจบเราก็จะกลับมาบินเครื่องบินต่อ นี่คือสลับความสนใจสลับไปสลับมาครับ ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนสามารถฝึกกันได้นะครับ ย้ำนะครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคืองานหลักที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ